สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ในช่อง YouTube นะครับผม ช่องเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับผม วันนี้นะครับเซลโยนะครับ อยู่ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์จะมารีวิว สายลุยให้กับลูกค้านะครับผม MAZDA BT-50 นะครับ เครื่อง 3.2R นะครับ 4 Wheel ปี 2014 นะครับ คันนี้เลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปชมรถนะครับ ฝากกดติดตามให้เซลโยหน่อยนะครับ คันนี้นะครับ BT-50 PRO นะครับผม คันนี้ 4 Wheel 4 ประตูนะครับผม นี่ วันนี้มีมาให้ชมสวยๆเลยนะครับ สายลุยท่านใดสนใจก็เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูรอบรถกันนะครับ นี่ครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ โฟกัสสวยเลยนะครับ คิ้วข้างนะครับ แม็กอลอยเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ น่าสนใจแค่ไหน นี่ล้ำครับมาสด้าบอกเลยว่าล้ำครับ ตัวนี้เลย ปุ่ม 4 wheel นะครับ สวยงาม ตัวนี้ หน้าจอ Android นะครับผม ภายในถือว่าสวยงามเลยนะครับ ท่านใดสายลุยนะครับ อยากได้อยากโดนนะครับ เข้ามาดูได้เลย ปฏิพัทธ์ออโต้เรานะครับ มีรถสวยๆให้ดูเยอะเลยนะครับผม คันนี้นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เราขายนะครับ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ MAZDA BT-50 นะครับ Pro นะครับ เครื่อง 3.2 R นะครับ 4 ประตูออโต้โฟนะครับ 4 ประตูออโต้โฟนะครับ ท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยได้เลยนะครับ เซลโยยินดีบริการนะครับผม คลิปนี้เป็นคันนี้ คลิปหน้าเป็นคันไหน เดี๋ยวเรามาชมกันครับ